นำตัวกันหน่อย ดังนิดเดี๋ยวทางบ้านไม่ได้ยินเดี๋ยวเขาด่าพี่อีกวันนี้พิกัดเท่าไหร่133เมื่อเช้ามาเป็นเกินไหมล่ะ พอดีเราซ้อมอยู่ไหนอ่ะ เชียงใหม่ค่าย เป็นไงซ้อมมากี่วันเป็นเสร็จ10 กว่าวันพื้นเพเราเป็นมวยสไตล์ยังไง มวยเดินเตะขาต่อยหมัดอย่างนั้นเหรอคู่ชกเมื่อกี้ถ่ายรูปเป็นไงใครยาวกว่ากันเราน่าจะยาวกว่าไหม เราสูงเท่าไหร่ ปล่อยๆเท่าไหร่ ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว ผลงานเราหลังๆเป็นไงบ้างล่าสุดเอาล่าสุดก่อนชกไว้ที่ เป็นไงผลงาน วันนั้นร้อยเท่าไหร่ ปล่อยๆเวทที่ดีที่สุดของเรา133หรือว่าร้อยเท่าไหร่103อันนี้คุมมากี่โลได้ประมาณ5 โลนะได้อีก2ไฟต์เป็นไงผลงานเรา เคยชกกับเขามาแล้วนะวันนี้ก็มาถือว่ามาชกอีกครั้งหนึ่งก็มีอะไรน่ากลัวมั้งเด่นภูไท ของเราก็เตะเหมือนกัน แก้มาแล้ววันนี้นะเราเป็นคนจากจังหวัด ฝากแฟนคลับเชียร์หน่อยอู้เหนือได้ก่อน ไม่ได้ อ้าวธรรมดาแล้วกันฝากแฟนคลับเชียร์หน่อยวันนี้ โอเค
สวัสดีครับผมเด่นภูไทอุทิศเกตครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วันครับ
2 อาทิตย์ครับผม
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
หยกขาวครับ
อยู่ที่กรุงเทพนี่เอง
ครับผม
ตอนนี้มาอยู่ที่นี่กี่ไฟต์ละ
ไปที่สี่
ไฟต์ที่สี่แล้วเนาะตอนนี้มาอยู่ที่นี่เลยไม่ได้กลับไปอยู่ที่นู่นแล้ว
ครับผม ครับ
แล้วอยู่ที่นี่มีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมมั้ง
มีชาละวันมีดีเมกครับแล้วก็มียอดใจครับ
ก็คือเพื่อพี่ๆน้องในค่ายช่วยกัน
ครับผม
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
25ครับผม
เราสูงเท่าไหร่
169ครับ
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
ประมาณ65 66
เรามวยสไตล์อะไรครับ
ประมาณบู๊ก็ได้ถอยก็ได้
แล้ววันนี้เรามาเจอกันธนพลเคยต่อยกันไหม
ครับผม เคยครับผม
กี่ครั้งละ
เคยต่อยกันครั้งหนึ่งครับ
ครั้งหนึ่งวันนั้นต่อยกันที่ รังสิตปะ
รังสิตครับผม
รังสิตแล้วผลเป็นไงวันนั้น
พลิกชนะคะแนนครับ
พี่ชนะคะแนนเข้ามาวันนั้นต่อยกันเวทเท่าไหร่ร้อยเท่าไหร่
134ครับ
134วันนี้มาต่อย133เนาะ
ครับผม
เมื่อกี้เราสอบหนักแล้วเป็นไงเกินหรือขาด
เกิน.9
0.9ก็คือเหมือนวิ่งตอนเช้ายืดเส้นยืดสายสักหน่อยนึง
ครับผม ครับ
วันนั้นพลิกชนะเขาลูกไหนมา
เตะซ้ายครับผม
อ๋อยาวๆเลยเลยกินเข้ามาเลย
ครับผม
แล้ววันนี้ให้มาล้างตากับเรา
ครับผม
คิดว่าวันนี้เขามาแก้คืนได้ไหม
ก็ ยากหน่อยครับ
ก็ต้องดูกันไปอะนะ
ครับ ครับผม
วันนี้คิดว่าต้องกินยากหน่อย
ครับผม
และล่าสุดเราต่อยไปที่
ก็ต่อยกับเขาเนี่ย
อ๋อวันนี้ก็เลยให้มาล้างตากันเลยคือไม่ต้องไปไหนไกลเลย
ครับผม
วันนี้คือเต็มที่แน่นอน
ครับผม
ร่างกายเราตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์ละ
100%ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับผม
วันนี้พร้อมเอาชัยนะย้ำชัยนะเหมือนเดิม
พร้อม พร้อมครับผม
ไฟเราคุมมากี่กิโลครับ
ประมาณ5 กิโล
เราต่อยมวยมาตอนนี้ทั้งหมดเท่าไหร่ละประมาณหลักร้อยบวกถึงยัง
ครับผม 100บวกครับ
ได้แล้วเนาะเราคนจังหวัด
อุดรธานีครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเหล่านี้หน่อย
ก็ฝาก พี่น้อง FC แล้วก็ ทุกๆคนเป็นกำลังใจให้ด้วยครับไฟต์นี้ผมสู้เต็มที่แน่นอนครับผม
พร้อมย้ำชัยนะด้วย
ครับ
วันนี้ขอให้น้องโชคดีขอบคุณมากครับ